สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีกุมภ์วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้นะคะ ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ เรามาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีกุมภ์ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีกุมภ์นะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ต้องร้องว้าวเลยนะ พลังงาน The Star ขึ้นนะคะ กรี๊ดยาวๆเลย พลังงานดีมากนะ นี่คือพลังของคนที่ทำอะไรก็ popular นะคะ มีคนชื่นชม มีคนชื่นชอบคุณนะคะ ทำอะไรก็มีคนกดไลค์ว่างั้นนะ สัญญาณนี้ขึ้นมาแสดงว่าตอนนี้ชีวิตกำลัง bright สดใสดีงามมากๆนะคะ ที่สำคัญนะ มีสัญญาณแรงดึงดูดเรื่องของความมั่นคง เรื่องการงานการเงินด้วยนะคะ สัญญาณความร่ำรวยเข้ามานะ เริ่มมีการพัฒนารูปแบบของชีวิตไปสู่ทิศทางที่มั่นคงสวยงามมากๆนะคะ และที่สำคัญนะ อาจจะมีรูปแบบของการขยายกิจการหรือว่ามีการพบปะพบเจอผู้คนมากขึ้น ซึ่งจะเป็นกัลยาณมิตรนะคะ ที่จะนำเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ สำหรับเรื่องราวของความรักนะ ก็จะเป็นอะไรที่แฮปปี้ไปด้วยนะคะ เหมือนตัวคุณกับตัวเขาในความสัมพันธ์เนี่ย ก็เริ่มมีพันธสัญญาใจ นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะมีการคบกันอยู่ในความสัมพันธ์จนกระทั่งมั่นใจนะคะ แล้วก็ผูกพันกันนะคะเลยทำให้เกิดพันธะหัวใจขึ้นมาที่สวยงามมากๆนะ อีกอย่างหนึ่งสัญญาณสวยมากนะคะ เป็นสัญญาณพลังงานบุญนะ พลังงานบุญ พลังงานของการแบ่งปันความเอื้อเฟื้อนะ ปรากฏขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดชาวราศีกุมภ์นะ ได้ทำบุญนะคะ ได้ทำทานอะไรอย่างเงี้ย จะดีมากๆเลยนะ จะทำให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันราบรื่นลงตัว แล้วก็ไปสู่ทิศทางที่สดใสนั่นเองนะสัญญาณออกมาบอกว่าขณะนี้อะไรที่คุณทำเนี่ยเป็นสิ่งดีแล้วนะคะ อยากให้คุณมีความตั้งใจ มีความขยัน ความอดทนในการทำสิ่งนี้ต่อไป อะไรก็ตามที่คุณตั้งใจแล้วคุณพยายามทำอย่างเต็มที่เนี่ยจะนำความสำเร็จเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ ในทุกเรื่องเลยนะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักนะ ว้าวมาก ผู้อ่านขอดูสัญญาณของชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ว้าว สัญญาณ The Sun ปรากฏนะคะ เป็นสัญญาณความสำเร็จ กรี๊ดยาวๆเลยนะคะ เปิดรับพลังงานบวกเลยนะ นี่คือพลังความสำเร็จอะไรที่คุณมุ่งมั่น คุณตั้งใจนะคะ วางเป้าหมาย รูปแบบอะไรที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ผลลัพธ์จะออกมาแฮปปี้สดใสมากๆเลยนะ มีพลังทั้งพระอาทิตย์และดวงดาวเลยนะคะ เข้ามาสนับสนุนชาวราศีกุมในช่วงเดือนกรกฎานี้นะคะ สัญญาณดีงามนะ สำหรับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่าคุณกำลังรอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ที่จะทำให้ mission หรือว่าพันธกิจหรือว่าเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณทั้งคู่วางไว้ประสบความสำเร็จนะคะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณของคนคนนั้นนะคะ คนในความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนะ สัญญาณออกมาสวยมากๆนะคะ คนคนนี้สิบเหรียญขึ้นนะ เป็นคนที่ perfect มากๆเลย คือ เอ่อ happy สดใสนะคะ ถ้าเขาได้ใช้เวลากับครอบครัวพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยจะยิ่งดีมากๆเลย จะนำความสำเร็จเข้ามาในชีวิตเขานะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เขาก็เริ่มมองเห็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อสร้างครอบครัวกับคุณนะ เหมือนจะมีการบริหารจัดการชีวิต หรือว่ามีการสร้างความมั่นคง เตรียมความพร้อมนะคะ เพื่อที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันกับคุณนั่นเอง สัญญาณสวยมากๆเลยนะ นี่ก็ช่วงกรกฎานะ พลังงานของคู่ คู่ที่คบคุยกัน คู่ที่เป็นแฟนกัน คู่แต่งงานอะไรอย่างเงี้ย จะค่อนข้างมาเด่นนะ สำหรับชาวราศีกุมคนโสดนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่า สัญญาณออกมาบอกว่าคนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาจะตั้งเป้าหมายที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณนั่นเองนะ ว้าว ผู้อ่านขอดูสถานการณ์นะคะ ของชาวราศีกุมและความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคม สวยมากๆนะคะ เป็นสัญญาณของหนึ่งถ้วยเลยนะ เป็นสัญญาณการเริ่มต้นความรักใหม่ เป็นสัญญาณการเริ่มต้นความสัมพันธ์ อาจจะมีสัญญาณการคิดเรื่องราวของการแต่งงานนะคะ หรือการเริ่มต้นกิจการอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ หรือว่า คุณกับคู่ในความสัมพันธ์อาจจะมีการเริ่มต้นกิจการใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สัญญาณการเริ่มต้นใหม่ การทำอะไรหลายๆอย่างที่เป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ มีการเริ่มต้นจริงจังว่างั้นเถอะนะ และพลังงานบุญจะหนุนนำให้เรื่องราวของคู่นะคะ หรือความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จนะ เป็นสัญญาณความรักที่คุณทั้งคู่จะมีการช่วยเหลือดูแลสนับสนุนซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้เลยนะ พลังดีมากสวยมากๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นคู่แต่งงานก็เหมือนเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวอย่างนั้นเลยอะ แล้วก็มีรูปแบบอะไรที่ดีงามพลังงานบวกดีมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีสัญญาณมีการคิดหรือวางแผนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเข้ามาด้วยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตนะคะ หรือว่าพลังของผลลัพธ์นั่นเองนะ สวยมากๆนะคะ มีสัญญาณการแต่งงานปรากฏขึ้นมานะคะนะการใช้เวลาหวานร่วมกัน การใช้ชีวิตคู่นะคะ สวยงามมากนะ ที่สำคัญมีสัญญาณ ความสดใส ความสำเร็จนะคะ มีกิจการเป็นของครอบครัวอย่างนี้ด้วยนะคะ สัญญาณว่าความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความขยันของคู่ จะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีกิจการหรือมีอะไรบางอย่างที่เป็นของชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวนะ แล้วที่สำคัญนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์คือมีสัญญาณความมั่นคงในเรื่องของอาชีพด้วยนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง การขยายงาน การได้รับโอกาสอะไรที่สวยงามมากๆด้วยนะ ด้วยความขยัน ด้วยความตั้งใจของคุณนะคะ พลังจะมาเด่นมากๆนะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีกุมภ์ช่วงเดือนกรกฎานะ สัญญาณสวยมากนะคะ เป็นสัญญาณของคนที่ใช่ เป็นสัญญาณว่าคุณกับเขาได้พบเจอกันแล้วนะคะ ชาวราศีกุมภ์คุณมีสัญญาณเสน่ห์ด้วยนะคะ อาจจะมีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าอยากจะ return อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าคู่ไหนงอนง้องแง้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะกลับมาคืนดีกันก็ได้ มีสัญญาณการกลับมาของคนเก่าหรืออะไรบางอย่างที่มันจะมีการปรับความเข้าใจ มีการรื้อฟื้นฟื้นตัวขึ้นมานะคะ อีกสัญญาณหนึ่งเป็นสัญญาณของคู่บุพเพสันนิวาสนะคะ past life relationship คุณเคยเป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาตินะคะ แล้วกลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งในชาติภพนี้เลยนะ ดังนั้นสัญญาณของชาวราศีกุมนะคะ ช่วงกรกฎาเนี่ย ทั้งเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงและความรักเนี่ย สวยมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณที่ Angel ออกมาบอกว่าอยากให้ชาวราศีกุมนะคะ รักตัวเองเยอะๆเลยนะคะ เคารพในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณทำอะไรที่เป็นเรื่องดีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ขอให้ภูมิใจ เพราะว่า สิ่งนี้จะเป็นพลังสำคัญมากๆที่เหมือนมันจะฉายประกายแรงดึงดูดความสำเร็จเข้ามาอะไรอย่างนี้ด้วยนะ สัญญาณดีงามนะคะ ว้าว ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีกุมบ้างนะคะ สัญญาณการสื่อสาร การได้รับคำตอบอะไรที่สดใสนะคะ มีสัญญาณ enlightenment นะคะ ก็คือ อาความสว่าง ความสดใส คำตอบที่แฮปปี้ดีงามนะคะ เป็นทิศทางของความสำเร็จปรากฏขึ้นมานะ ขอให้คุณมีความพยายามนะ ไม่ย่อท้อ ไม่ท้อแท้ในทุกเรื่องราวนะ อะไรที่เป็นสถานการณ์ท้าทายนะคะ ขอให้รักษาความขยัน ความอดทน ความมานะพยายามไว้เสมอนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า ในช่วงกรกฎาคมมันจะมีรูปแบบการปรับเปลี่ยน เปิดทางให้ชาวราศีกุมไปสู่ทิศทางของความสำเร็จนั่นเอง มันเหมือนคุณต้องเริ่ม take action คือเริ่มลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ให้ชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ สัญญาณดีงามนะคะ นอกจากนี้นะคะจักระออกมาบอกว่า สำหรับชาวราศีกุมเองนะคะ จะมีอิทธิพลของครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างนะคะ จะมีผลต่อการตัดสินใจของคุณหรือว่าความคิดของคุณนะคะ ทั้งเรื่องของ อาชีพหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องของความรัก ดังนั้นจักระแนะนำว่าอยากให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ อะไรที่คุณทำหรือตัดสินใจ แล้วไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ขอให้มั่นใจ แล้วก็ตั้งใจทำสิ่งนั้นให้สำเร็จให้ได้นะ ว้าว ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ